ทดสอบเช็คเช็ค เช็คเช็คทดสอบ
มามาแล้วเว้ย โอ้ย ได้ได้ได้ยังเศร้าเลยผมเลย ผมไปอาบน้ำคนเดียวว่าซั่นข้าวเดียวมาแล้วทั้งเช้าคน
เช็คเช็คทดสอบ
ครับก็ขอต้อนรับนะครับ ขบวนนะครับกฐินสามัคคี นะครับจากวิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงวัดหนองมะแซวดงขี้เหล็กเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็กำลังนำขบวน แห่รอบศาลาการเปรียญนะครับให้ครบจำนวนสามรอบ นะครับตามประเพณีนะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับด้วยความยินดียิ่งครับขอต้อนรับสาธุชนคนใจบุญนะครับคนใจดีทุกท่านนะครับวันนี้ที่ได้มาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญนะครับในการทอดถวายผ้าพระกฐิน นะครับที่วัดหนองมะแซวโนนขี้เหล็กในวันนี้ ครับขอบพระคุณครับท่านนายกประยงบุญทองนะครับนายกเทศมนตรีตำบลนาวังครับท่านครับมา ในการทอดกฐินในวันนี้ นะครับขอบพระคุณนะท่าน ทุกท่านเลยนะครับท่าน ผู้มีเกียรตินะครับที่มาในวันนี้นะครับพี่น้องภายในชุมชนใกล้เคียงและก็พี่น้องสาธุชนคนทั่วไป ครับที่มาร่วม ทำบุญสร้างกุศลในวันนี้นะครับก็ขอต้อนรับด้วยความยินดียิ่งทุกท่านเลยนะครับ ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับท่านผู้ว่าการวิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญนะครับท่านสำรว โพไซนะครับท่านนำกองกฐินกองใหญ่เลยนะครับวันนี้นะครับมาทอดถวายนะครับที่วัดหนองมะแซดงขี้เหล็กนะครับขอบพระคุณศิษยานุศิษย์จากนะครับ ธรรมกายนะครับบูชาธรรมแปดสิบปีหลวงพ่อธรรมชโย ร่วมถวายด้วยในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการแห่ขบวนรอบศาลาการเปรียญนะครับให้ครบจำนวนสามรอบนะครับก่อนที่จะขึ้นทำพิธีทางศาสนาในการถวายผ้าพระกฐินบนศาลานะครับในช่วงต่อไปครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องวันนี้นะครับเป็นบุญใหญ่นะครับของวัดหนองมะแซดงขี้เหล็กนะครับที่มีโอกาสได้ต้อนรับนะครับขบวนนะครับคณะกฐินสามัคคี นะครับจากวิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญนะครับกฐินสามัคคีนะครับจากคณะศิษยานุศิษย์ของธรรมกายนะครับบูชาธรรมแปดสิบปีหลวงพ่อธรรมชัยโยด้วยนะครับขบวนกฐินจากพี่น้องสาธุชนคนใจดีทุกท่านเลยนะครับที่จองกฐินร่วมกันนะครับวันนี้เพื่อเป็นการบูรณะวัดวาอารามให้มีความรุ่งเรืองคงอยู่สถาพรต่อไปนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะครบจำนวนสามรอบนะครับก่อนที่จะขึ้นบนศาลาทำพิธีทางศาสนาในการทอดถวายผ้าพระกฐินต่อไป ขอบพระคุณนะครับในส่วนของโรงทานทุกโรงทานเลยครับวันนี้ที่นำอาหารหวานคาวนะครับมาบริการให้พี่น้องที่มาในวันนี้ได้กินอย่างอิ่มน้ำสำราญกันเลยนะครับในวันนี้ขอบพระคุณทุกโรงทานเลยครับเจ้าภาพก๋วยเตี๋ยวเจ้าภาพน้ำเปล่าเจ้าภาพขนมนะครับนมเนยต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับวันนี้นะครับวัดหนองมะแซเราครับเป็นวัดที่มีความร่มรื่นและก็ร่มเย็นนะครับหลาก หลายด้วยแม่ไม้นานาพันธุ์นะครับซึ่งท่านพระนะครับเจ้าอาวาสวัดท่านนำมาปลูกไว้ทุกสายพันธุ์เลยนะครับต้นยุงต้นยางมีหมดเลยนะครับให้นะครับผู้คนสัญจรไปมาได้มาพึ่งพาอาศัยในความร่มเย็นนะครับให้นะครับพี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาได้มานะครับพึ่งพาอาศัยนะครับความร่มเย็นที่วัดแห่งนี้ได้นะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยก็แล้วกันนะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับที่เดินทางมาจากหลายท้องที่ท้องถิ่นนะครับมาร่วมบุญกุศลกุศลในวันนี้นะครับก็สนุกสนานกับขบวนกองยาวนะครับที่กำลังบรรเลงให้พี่น้องนะครับได้มวลซืนหัวแซวกันในขณะนี้เนาะนะครับเนาะล่นสลาแท้ละครับวันนี้พี่น้องครับ เอาม้วนไปเต็มที่นะครับพี่น้องรอบสุดท้ายแล้วบ่บาทนี่น้อง รอบสองบ่ครับรอบที่สอง นะครับอ่า บริเวณนะครับเส้นทางรอบศาลาเราก็เล็กนิดนึง นะครับเล็กนิดนึงนะครับก็ค่อยๆนะครับค่อยๆนำขบวนสัญจรนะครับมีขบวนกองยาวบรรเลงด้วยนะครับ <laughs> ครับวันนี้ก็มีนะครับเจ้าภาพโรงทานมากมายหลายท่านเลยนะครับนำอาหารหวานคาวมาให้กับพี่น้องได้รับประทานในวันนี้นะครับขอบพระคุณนะครับ พี่น้องที่จองกฐินนะครับพี่น้องสาธุชนคนใจดีคนใจบุญทุกท่านเลยนะครับโดยเฉพาะทางวิทยาลัยเทคนิคนะครับโดยการนำของท่านผู้อำนวยการนะครับท่าน